สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับโบวีอีกแล้วนะคะกับเพจสุสกิบางัวทองบายเซลโบวีค่ะวันนี้นะคะพามาชมรถแต่งส,สวยๆกันอีกเช่นเคยค่ะสุสกิสวิฟคันนี้นะคะเป็นสีเขียวพัสเทลค่ะลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะคะวันนี้พามาชมกันแบบใกล้ๆนะคะคันนี้นะคะแต่งจัดเต็มค่ะไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์นะคะสีดํานะคะตัดกับสีเขียวนะคะดูสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็ติดชุดแต่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วก็ภายนอกกันเลยนะคะของรถนะคันนี้นะคะเปลี่ยนล้อมแม็กนะคะเป็นขอบ15ค่ะขอบ15เลยนะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแม็กได้นะคะอยากได้ลายไหนนะคะเรามีให้เลือกมากถึง5้าสบลายกันเลยนะคะสามารถเลือกได้เลยค่ะโบวี่ให้เลือก ทุกลายเลยนะคะแล้วก็หลังคานะคะเราทําเป็นหลังคาดํามาให้แล้วนะคะหูกระจกก็ทําเป็นสีดําให้ค่ะด้านข้างนะคะลูกค้าสามารถรีเควสตได้นะคะว่าจะใส่เป็นชื่อหรือว่าเลขอะไรก็ได้เนาะ,ะชุดแต่งเรามีมาให้แล้วเราแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กันในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะเป็นแบบแนบหรือว่าแบบยกก็สามารถใส่ได้ค่ะ ท่อคู่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรี่ยมนะคะดูสวยแล้วก็ดูดีมากๆเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ,ะภายในนะคะอันนี้เราเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าแล้วนะคะ,อะคอนโซลด้านในนะคะเราก็แรปสติกเกอร์ให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะจะอยู่ที่567,000บาทค่ะพี่ๆเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยดีเชฟนะคะมี ฟังชันเนพวงมาลัยนะคะแล้วก็แอร์ออโต้ค่ะอ่ามีสายอ่าที่เสียบ USB นะคะอ่าเป็นเกียร์ CVT ค่ะคันนี้แต่งให้แล้วจัดเต็มเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในด้านหลังกันเลยค่ะนี่นะคะด้านหลังเนาะก็จะเป็นสีครีมตัดกับสีส้มแบบนี้เลยค่ะก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่มองหา รถยนใหม่ป้ายแดงนะคะไม่รู้จะติดต่อใครก็ติดต่อโบวีได้เลยนะคะก็ะเดี๋ยวขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่รายหน้านะคะคันนี้ออกรถส3 9 9 0 0นะคะฟรีประกันไทยชั้นหนึ่งพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะที่ในรายนี้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ